ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะคะ โดยบรรยากาศเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวกว่า แปดหมื่น คนค่ะ มาร่วมชมปรากฏการณ์นี้อย่างคึกคักเลย โดยพบว่าปีนี้ค่ะ มีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นใน สอง อำเภอด้วยกัน อำเภอแรกคืออำเภอโพนพิสัยค่ะ บริเวณบ้านหนองกุ้งใต้ ตำบลกุดบงจำนวน สิบ ลูก และบ้านหนองกุ้งเหนือตำบลกุดบงจำนวน สิบ ลูก รวมแล้วเนี่ยคืออำเภอนี้ ยี่สิบ ลูกค่ะ ส่วนที่อำเภอรัตนวาปี ซึ่งเป็นจุดที่บั้งไฟพญานาคเนี่ยเกิดขึ้นมากกว่า โดยมีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นที่บ้านน้ำเป สิบ ลูก บ้านท่าม่วงใกล้สถานีเรือรัตนวาปี สิบสี่ ลูก บ้านตาลชุม สิบสี่ ลูก บ้านหนองแก้ว สิบห้า ลูก บ้านโพนแพง บ้านอายา ตำบลโพนแพง สิบหก ลูก บ้านเปงจาน บ้านโนนโพทอง พื้นที่ใกล้กันค่ะ สามสิบหก ลูก บ้านต้อนน้อย ตำบลบ้านต้อน สามสิบเอ็ด ลูก บ้านต้อนใหญ่ สามสิบห้า ลูก บ้านเปงจานนครค่ะ ยี่สิบห้า ลูก บ้านดงมดแดง ยี่สิบ ลูก บ้านดงตาล ยี่สิบสี่ ลูก คือมันเยอะมากๆ รวมแล้วเนี่ย สองร้อยสามสิบเอ็ด ลูกค่ะคุณผู้ชม รวมทั้งสองอำเภออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลูกด้วยกัน ประมาณจากนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยคือ แปดหมื่น คนนะคะที่มาร่วมเทศกาลนี้สำหรับงานนี้นะคะบั้งไฟพญานาคเนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์ลูกไฟสีแดงอมชมพูค่ะที่พวยพุ่งพวยพุ่งขึ้นจากลำน้ำโขงเป็นเวลาประมาณ
ค่ะ อืม
ห้าถึงสิบ วินาทีแล้วก็ดับหายไปในอากาศคือมันจะไม่ได้ตกลงมาเหมือนพวกดอกไม้ไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาค่ะ
เมื่อมองในมุมความเชื่อค่ะเขาเชื่อกันว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยเกิดจากพญานาคค่ะที่อาศัยอยู่ใต้วังบาดาลในลำน้ำโขงเป็นผู้ปล่อยลูกไฟขึ้นมาในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปีเพื่อเป็นพุทธบูชาแก่พระพุทธเจ้าค่ะเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่หากมองในมุมวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือเกิดจากก๊าซใต้น้ำค่ะที่ทำปฏิกิริยาขึ้นมานั่นเองทั้งนี้นะคะก็ยังไม่มีใครสามารถสรุปได้แน่ชัดค่ะว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
ค่ะ อืม